อ้าวสวัสดีครับผมอ้าววันนี้มาดูว่าเมนูบายแม่เก๋มีอะไรนะครับผมนี่นะครับผมแกงคั่วเนื้อนะครับผมแกงคั่วเนื้อ บายแม่เก๋นะครับผมแล้วนี่ไก่อบหม้อไฟฟ้านะครับผมไก่อบหม้อไฟฟ้าแล้วก็ปลาทอดนะครับผมปลาทอด ต้องมีผักแก้มนะครับผมมาลุยเลยแล้วกัน ไม่เป็นการเสียเวลาโอ้โหตักข้าวหมดไหมเนี่ยขนาดนี้อืม แกงแกงคั่วเนื้อนะครับผมรอบนี้เนื้อปกติจะใช้หมูใช้กระดูกอ่อนอันนี้เนื้อเลยเนี่ย อือหือ ข้าวร้อนๆอืม คำใหญ่ๆอืม เหมือนไก่ทอดเลยไก่อบ อืมอืม อืมเนื้อเน้นๆคำใหญ่ๆอืมอืม อืม ปลา อือหือ โอเคครับ